สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้กะเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้องซี่ไปเบิ่งเนาะครับผมถือว่าแตกหลายสำนักมากครับพี่น้องเก่ามาเชียร์ตามมานี่ครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เลขออกเจ็ดห้าเจ็ดแปดห้าครับผม
ค่ะ
ครับดีใจครับพี่น้องซี่ครับก็เป็นกำลังใจสู่กันต่อเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
อีกงวดหนึ่งก่อนจะปีใหม่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับคิดว่าสิมีเด็ดอยู่เทิงเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์
งวดสุดท้ายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
วันที่ สามสิบ ของปีนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
แมน ครับ
เราก็จะไปสู่ต่อกันปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ โอ้ เกือบออกพศใหม่ หกเจ็ดมันออกห้าเจ็ดค่ะ
อ่ะ หกเจ็ด ครับ
ค่ะ
ก็มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่งในคลิปนี้เนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เช่นเคยครับผม
ค่ะ
ก็ขอกราบเรียนเชิญเนาะบ่ว่าจะเป็นปู่หรือว่าเซียนแม่นๆเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นสะพานบุญครับที่เบอร์โทร ศูนย์เก้าสอง ห้าหกหนึ่ง ห้าแปดหนึ่งเจ็ด ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ add ไลน์ ศูนย์เก้าแปด สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสาม ครับ
ค่ะ เอาค่ะ
ครับถือว่าเป็นการอ่า
คือว่า เดี๋ยว
เชื่อ
คือว่าลูกสาวจับเลขให้
แพรรี่ครับพี่น้องเนาะนางเขียนเลขอยู่ว่าจะเอาตัวใดกัน
<laughs> ค่ะ
ตัดสินใจยากครับพี่น้องเนาะเพราะว่าจะเป็นหางวาวแล้ว
ค่ะ
<laughs> ครับผมก็เลยให้น้องแพรรี่ครับผมตอนแรกจะให้พี่ชายและพี่ดิกนะครับผม
ค่ะ
พันแล้วก็โยนให้พี่ดิกพี่ดิกมันบ่ขาบ
ค่ะ เพิ่นเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
น้องเห็น ครับ พี่ดิกก็สุดยอดเลยตะกี้
สมัยก่อนดุกดิกนี่คักค่ะ
ครับ
บัดนี้น้องก็เลย
น้องไป
คาบให้พ่อ
ครับ
ได้ตัวใดเฒ่า
เสียบ่ครับพี่น้องได้สามตัวเลยเจ็ดห้าแล้วก็หก
ค่ะ เจ็ดห้าหก ค่ะ
ครับตัดเลนก็ได้อยู่แล้วเนาะ
เก้า ค่ะ เจ็ดห้าหก
โอ้ เก่งอีหลีครับผมก็ลองเบิ่งงวดหน้าได้ครับพี่น้องเนาะสิลองเบิ่งครับผม
ค่ะ
อาจสิม่วนนำล่ะ
ค่ะ
ครับเป็นแนวทาง
เอาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็บอกหูอยู่ดอกแพรรี่เพิ่นเพิ่นจับเลขให้ไวค่ะ
ครับ
บ่คือน้อง โอ้ บ่คืออ้าย
ครับ
อ้ายนี่กว่าจะเฮ็ดให้เนาะค่ะ เอามาเบิ่งสรุปแนวทางว่า เอ่อ งวดว่างหันนี่วันที่ สิบหก ธันวา
ครับ
อ่า สำนักใดเพิ่นเข้าแล้วก็ควรจะเกาะติด สำนักใดที่เพิ่นบ่เข้าบ่แม่นว่าเพิ่นสิบ่เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขมีเข้ามีหลุดบ่ว่าสิเป็นเลขดับหรือเลขเกิดค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ เอ่อ กราบขอบพระคุณปู่แล้วก็อาจารย์ทุกท่านเด้อค่ะ
ครับ แม่นครับผม
ที่เพิ่นมอบแนวทางให้น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางแต่ละงวดค่ะ
ครับ
เอาบ่ว่าสิเป็นหวยไทยหวยลาวเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
มาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เก่ามาเชียร์เพิ่นไปล้วงไข่เนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็บ่ได้ซื้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าเป็น อ่า บางที่เพิ่นไปเอาเพิ่นก็ทุ่มหมดเลยค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะ
โอ้แปดห้า
แม่บางบัวทองเข่าเจ็ดห้าค่ะ โอ้บนอีกต่างหากแม่ว่า
นุ่นน้ำเชี่ยวรุ่นสุดยอดที่สูตรพม่าที่รอค่อยกัน
ค่ะ
เขาที่เจ็ดครับผม
ค่ะ เอาค่ะ ปูวัดป่าเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม
ค่ะ
ครับงวดว่างหันกะเขาทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้กะเขาทั้งบนทั้งล่างครับผมแต่ว่าไอ้คำนวณเป็นสูตรเพิ่นครับผม
ค่ะ
ครับเลขติดบนกับเขาครับพี่น้องเนาะเสียนอนกิน
เอ้า เรียกอาจารย์ประกบเข่าตัวนี้
แมน
เพิ่นบ่เคยเข่าจักเที่ยที่เฒ่า
ครับนี่งวดนี้เขา
เข่าบนล่างเลยนี่ แต่ว่าเพิ่นให้บนเนาะ
ครับวิ่งล่างกับเขา
วิ่งล่างเข่า อันอันนี้นี่อาจารย์หลุดยากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
เลขคู่บากับเขาแปดหาครับพี่น้องครับ
เลขครูบาเข่าแปดหา นั่นเห็นบ่เลขเพิ่นยังเข่าเนาะ
ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับกติดต่อเก่ามาเชียร์ได้เด้อครับพี่น้องครับผมครับน้ำชากาแฟครับ
อ๋อเพิ่นกำลังสร้างห้องน้ำท่านได้แล้วเนาะค่ะยังทาสีค่ะ
ครับผม ครับ
น้ำเชี่ยกับพี่น้องหลายท่านเพิ่นก็ได้ร่วมไปแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ศูนย์เก้าสองห้าหกหนึ่งห้าแปดหนึ่งเจ็ดครับ
ค่ะ โอ้แม่นแม่นแม่น
อาจารย์ชายแดน
ค่ะ
ดับบนเอาอยู่เด้อครับพี่น้องเก้าศูนย์แปด จับคู่เจ็ดห้าครับพี่น้องเนาะเลขซี่เซียนเพิ่น้
โอ
สงสัยอาจารย์สิได้กระต้าหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง
ได้ได้ได้
แต่ว่าเลขล่างเพิ่นดับแปดครับผมน่าเสียดายเพิ่นเข้าเลข อาหลักสิบ ไปหลักหน่วยครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ห้าห้าหลักสิบล่างครับ
ค่ะ
นี่ก็สุดยอดเด้อครับพี่น้อง ป้าเล็กครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ป้าเล็กกับเขาที่ วิ่งเจ็ดจับคู่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ยครับผม
ป้าดเฒ่า
แล้วก็อีกฝั่งนี้เป็นแม่น้องบัวครับพี่น้องเนาะ
ป้าด
เด่นบนห้าหกเจ็ดจับคู่เจ็ดห้าครับผม
พวกเก่ามาเชียร์เขาหลายสำนักตัวนี้ค่ะ
ครับ เลขติดบนติดล่างเขาหมดครับพี่น้องเลขวิ่นนะน้ำเสีย เลขวิ่นบนล่างกับเขาของแม่
ค่ะ
ห้าเจ็ด
อ๋อตามไม่ค่ะท่านผู้ชมโอ้แม่น้องบัวแม่
ครับแม่น้องบัวปลาเล็ก
ป้าดปลาเล็กกลับพร้อมเอา
นี่นี่สามตัวแตก พ่อบินเดี่ยวครับพี่น้องอันนี้เป็นสูตรคำนวณของพ่อได้ครับผม
ค่ะ
หลักหน่วยบนห้ากับเจ็ดเขา จับคู่ห้าเจ็ดครับพี่น้องเนาะตรงๆ
ค่ะ
หลักลอยมีเก้าเจ็ดหนึ่งเสียดายเพิ่นจับแค่เก้าห้าเจ็ด
โอ้พอเขาตรงๆเลยดิเนี่ย
แม่นถ้าเพิ่นจับเจ็ดห้าเจ็ดกับเขาเต็มๆอันเลขล่างไม่ตรงกลับนี่ไปเขาเลขหมุนครับพี่น้องเนาะเป็นน่าเสียดายครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ ต่อมาก็เลขพี่น้อยครับผมงวดว่างหันเพิ่นเข่าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เก่ามาเชียร์มานำเสนอ
ค่ะ
เข่าห้าเจ็ดครับผม
ป๊าด
เด่นบนห้าจับคู่ห้าเจ็ดสามหางกันหางหนึ่งนี่หกหกสุดยอด
อืมโอ้โห
พี่น้อย เกือบครับพี่น้องเนาะลักลอย
คันเป็นเจ็ดเนาะนี่อีกตัวหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนี่ไหมก็ได้
ครับ ต้องไปเอากับแอดยืนเนาะ
ค่ะ
พ่อนครนายกเข้าอีกแล้วครับผม
ค่ะ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเลขหลายกับพานได้ครับผม ผู้เพิ่นเบิ่งเป็นครับเพิ่นก็ได้ทุกงวดครับผม
ค่ะ แม่นอยู่
เข้าบนล่างครับผม
อันนี้หยุดนำเสนอบ่ได้เดะค่ะ จนกว่าว่าพอสิเลิกให้
กับพี่น้อง เอฟ ซี
เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นขอมาทุกงวดค่ะ
แม่น
ทุกงวด แล้วเพิ่นก็บอกว่าคือนานปล่อยแท้คือนานปล่อยแท้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แนวเพิ่นเคยได้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าซุมื้อนี้พ่อเข้าบนล่างมา สองสาม งวดแล้วเดะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
เนี่ยครับผม
นี่
คนภูเขา
เอฟ ซี เพิ่นอยากได้เลขของคนภูเขาค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ตัวเด่นนี่ทั้งไทยทั้งลาวเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่นมากค่ะ
แม่นครับผม
ค่ะ ทั้งไทยและลาวแม่นมากค่ะ เดี๋ยวตามให้เด้อค่ะ
ครับ เข้าหลายเนาะน้ำเชีย
แม่นเก่ามาเชียร์เขาหลายอีหลี
โค้งสุดท้ายแม่ลิ้นครับผมฝันฝันว่าปิงกัดขาครับผมเพิ่นก็ตีได้ห้าแปดอยู่ครับพี่น้อง
ค่ะ ตึงตรงเลยดิเนี่ย
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม โอ้พระเอก
พอหลวงครับผม วิ่งแปดครับพี่น้องเนาะเขาอยู่ครับ
ค่ะ
จับเจ็ดห้าครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่น
ค่ะ
นี่อีกเสี้ยนหนึ่งครับ เด่นบนพ่อสุพรรณตั้งแต่ตามมาน่าจะสามงวดครับผม ที่เลขเด่นเพิ่นกอดข้อกันงวดว่าหันกะศูนย์เก้าเจ็ดกอดข้อกันงวดนี้หากับเจ็ดกอดข้อกัน
พาดเก่ามาเจียเขาหลายมากเลยค่ะท่านผู้ชม
พอวิ่งรูดเจ็ดอีกแล้วก็จับคู่เจ็ดหาอีกครับพี่น้อง เต็มเต็มเลข
ล่างอีกเอ้า
เลขล่างกับเขาอีกครับผมพ่อเซียนสุพรรณ
ค่ะ
ตามด้วยแม่ดอกไม้ครับผม
ค่ะ โอ
แม่ดอกไม้
้
เพิ่นเพิ่นย่านว่าสามเป็นแปดเพิ่นก็เลยกันให้เข้าอีกครับผมงวดว่างานเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
แม่ดอกไม้ พ่อชนินนี่เขาหลักสิบครับพี่น้องเนาะหลักสิบล่างเข้าที่แปด
อื
เอา
ม
ที่ปากกายครับผม
สูตรใหม่สุดยอด
ครับ สุดไม้เข้าที่เจ็ด
ค่ะ
ครับแล้วก็เลขสามตัวเนาะเกือบไปครับผมห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่ง
ค่ะคือแม่อ้อยเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ต้องตัดเลขเนาะ
ค่ะ
นี่ก็คือเลขกำลังวันเพิ่นพร้อม
นี่เพิ่นจะปล่อยต่องวดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นครั้งแรกที่เท่าที่หลุดนี่
อืมข้างล่างเนาะ
แม่น เพิ่นเดินดีเด้อเนาะ
ครับ นี่ชุด วี พี ปล่อยอ่ามือเลขออกครับผมวิ่งลูดบนล่างแปดครับผม
ค่ะ ค่ะ
เข้าล่างครับพี่น้องเนาะเข้าแปด
วิ่งเพิ่นบ่พลาดเดะค่ะ งวดว่าหั้นเพิ่นก็วิ่งเข้าเก้าค่ะ
พ่อเซียนหนองคายงวดนี้เขาตัววิ่งเจ็ดเพิ่นจับคู่ไหมเนี่ยพี่น้องเฉียดไปเจ็ดสี่แล้วก็มากระโดดไปเจ็ดห้าครับพอเจ็ดหก
ค่ะ บ่เพิ่นบ่มีหาอยู่แล้วเฒ่า
โอ้โอ้ลืมลืม
ความหมายเพิ่นบ่มีหาอยู่ในอั่นตารางอยู่แล้ว
ครับ
บ่แม่นเฉียดเลย
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นขีดเส้นเลยเนาะเจ็ดต้องมา
<laughs> อีพ่อ ค่ะ โอ้เลขวิ่งเพิ่นเข้า
ครับนี่ครับพี่น้องสุดยอด
ค่ะ
เข้าสู่ยี่สิบสองงวดยังไม่หลุดครับผมงวดนี้
ค่ะ
ไปเทิงบนเทิงล่างครับผมเจ็ดกับแปด
อื ม
เด่นเดินดี เอฟ ซี ส่งให้
ค่ะ
เลขล่างจากเชียงใหม่แม่เชียงใหม่ครับพี่น้อง
ค่ะ
เข้าที่แปดเดี๋ยวตามต่องวดเลยเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
นี่ก็หนูน้ำทิพย์ครับผมเอาน้ำเชื่อเอาหนูน้ำทิพย์ครับนี่ครับเดี๋ยวจะมาประกบคู่จินไหมครับผมว่าหันไปประกบกับอาจารย์ม่อมแม่มเพิ่นหลุด ครับผม
บ่ คันเปลี่ยนบัดนี้
เอ๊ะไปม่อมแม่ม
ไปอาจารย์มอมแมมอีกโอ้ยค่ะท่านผู้ชม
แม่นแม่น งวดก้อนพุ่นไปจับกับอาจารย์ม่อมแม่มเข่าครับผม
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเอางวดนี้คุณลุงลอตเตอรี่เพิ่นลงลางเด้อครับพี่น้องหลุดครับผมงวดนี้
ถือว่าเพิ่นหลุดล่ะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เนาะ
ครับผมตามต่อคือเก่าครับผม
ค่ะ ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็ได้เห็นกันแล้วเด้อค่ะ
หลายปะ
หลายเก่ามาเชียร์เขาหลายมากเลยค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับผมหลายสำนักมาก
แม่น้องบัวก็เต็มๆเนาะค่ะ
ป่าเล็ก
อ่าปลาเล็กก็เต็มๆเลยค่ะท่านผู้ชมปลาเล็ก
โอ้หลายครับผม ครับ
อ่า
เซียนสุพรรณ
พอเซียนสุพรรณอีกค่ะ
ครับพอบินเดียวอีกเนาะ
พอบินเดียวอีกค่ะ
โอ้เต็มเต็ม
เอ้าขาดผู้หนึ่งดิ
ฮะไผ
อาจารย์พานทองเจ้าไปไส
จานพานทองอูน้ำชัยเข่าเต็มเต็มได้ครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นให้คลิปล่าสุดมั้ง
ค่ะ โอ้ปู่บุญหลายเด้อค่ะท่านผู้ชมปู่บุญหลายน้ำเชี่ยให้น้องอูไปตาม
ครับ ครับ
เข้าเต็มๆเลยค่ะ
ตอนที่น้ำเชี่ยตามนี่แปดหนึ่งเนาะ
แปดหนึ่งอุ้ยเกือบเข้าเก้าหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ออกเก้าหนึ่ง งวดนี้เพิ่นให้แปดหาเลยครับผม
แปดห้าปู่บุญหลายสายป่าค่ะน้องอูตามค่ะท่านผู้ชม
ครับ ของน้องอูกับเขาหลายสำนักเลยน้ำเชี่ยผู้ภาษาพร้อมเดี๋ยว
อืม ปู่ปราสาทกับเขา
เขา
โอ
พอ้ไปบุญกับเขาเดี๋ยวให้น้องอูสรุปอีกครั้งหนึ่งได้อครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาก็มาเชียร์สุดยอด
เอา ครับศูนย์
แต่ว่าน้ำเชียร์กะมีอยู่
ครับ ครับคือกันครับผม <laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ อ๋อสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่าน อย่าถิ่มอย่าปาน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม เลขมีเขามีหลุดค่ะ ขอบพระคุณพี่น้องแฟนคลับ และก็อาจารย์ทุกท่านที่เพิ่นอ่าส่งแนวทางให้แล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ